สวัสดีครับ ผมชาญนะครับ วันนี้วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาซ่อมเจ้าตัวนี้นะครับ TBS Tango ทู อาการเสียของมันคือตัวคันเร่งนะครับ คันเร่งตัวเนี้ยของผมมีปัญหานะครับ เนี่ยตัวเนี้ย เวลาที่ผมบินนะครับ ผมเปิดคันเร่งไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ แต่ว่าตัวลำเนี่ยมันดีดขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นที่ตัวลำหรือเปล่านะครับ แต่เช็คไปเช็คมา อ๋อ มันเป็นที่ตัวรีโมทนั่นเองนะครับ ผมว่าเอ่อมันอาจจะมีสิ่งสกปรกนะครับ เช่นฝุ่นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเข้าไปในตัวของรีโมทนะครับ ก็ผมก็เลยไหนๆก็จะแกะออกมาบำรุงรักษามันแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองติดตามชมดูครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพับตัวสติ๊กลงมาก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเกะกะ โอเค อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฝาครอบที่เป็นยางด้านหลังเนี่ยออกมาทั้งสองด้าน เพราะว่าตัวน็อตเนี่ยมันจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับโอเค ออกมาสองชิ้นแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน ฝาด้านหลังนะครับ จะมีจุดยึดน็อตอยู่ทั้งหมด หก จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ โอเค น็อต หก ตัวนะครับ ฝั่งนี้ออกมาละ โอเค โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาตัวสายไฟออกก่อนนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ ตัวแบตเตอรี่เองเนี่ย มันถูกยึดกับตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตีนตุ๊กแกป่ะ ตีนตุ๊กแกนะครับ ผมจะดึงออกมา โอเค หลุดมาแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ ตีนตุ๊กแกนะครับโอเคครับ ต่อมานะครับ ผมจะถอดตัวสายลำโพง แล้วก็สายแพรตรงนี้ แล้วก็น็อตทั้งหมดอีกกี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตัวนะครับ โอเคนะครับ สายลำโพงออกแล้วนะฮะ ถ้าใครจะเปลี่ยนแบตนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ตัว Tango ทู เนี่ย เปลี่ยนแบตง่ายมากเลยสายแพรตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเล็กและบอบบางนะ ผมจะค่อยๆงัดนะครับ และไอ้สายแพรเนี่ยมันจะมีตัวกาวสองหน้าที่อยู่ด้านใต้ของตัวแพรเนี่ย ต้องค่อยๆงัดขึ้นมานะครับ โอเคครับ เนี่ย เขาติดกาวสองหน้าไว้ครับเนี่ย เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ โอเคครับ มาน็อต ออกมาครบละ นี่นะครับ บอร์ดด้านในของ TBS Tango ทู ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือบอร์ดนะครับ สำหรับใครนะครับที่เสา เสาตัวนี้หักอะ ตัวเนี้ย สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เนาะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแชร์นะครับ ไอ การที่เราจะวาง วางรีโมทไว้กับพื้นเนี่ย หรือไว้กับโต๊ะเนี่ย เราไม่ควรที่จะ บิดตัวเสาแล้วก็วางลงไปแบบนี้นะครับ เพราะว่าของผมเนี่ย ผม ผมก็วางอย่างนี้มาตลอดอะ ปรากฏว่า ตัว มันจะมี เอ่อ เนี่ยครับ ตรงเนี้ยรอยต่อตรงเนี้ย มันจะเริ่มร้าวแล้วนะครับ มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการวางนะครับ แบบนี้เนาะ การวางที่ถูกต้องนะครับ ต้องพับเสาด้วยนะครับ ไม่งั้นได้เปลี่ยนเสาแน่ๆนะครับ เสานี่ก็ผมไปดูมาในแอปก็ประมาณ อุ้ย พันกว่าบาทเลยนะครับ อันนี้ ค่อนข้างที่จะแพงนะ ฉะนั้นระวังนะครับตัวนี้ เนี่ย แกนหมุนตรงนี้หักง่ายมาก หรือว่าใครที่ลำโพงเสียนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่ หรือถ้าใครต้องการเปลี่ยนตัวสติ๊กนะครับ นี่ สติ๊กเดิมของมันนะครับ เป็นพลาสติกนะ แต่ครั้งนี้ที่ผมแกะออกมา ผมจะมาซ่อมตัวนี้นะครับ นี่ ตัวเนี้ยมีปัญหานะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับ ว่าตัวคันเร่งและตัวแกนยอเนี่ย มันมีการกระโดดไปกระโดดมา ครับ เดี๋ยวผมจะ เอาสติ๊กฝั่งซ้ายให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะ เพราะว่า เท่าที่ผมดูเนี่ย มันสามารถที่จะตั้ง ความหนืดของตัวสติ๊กได้นะครับ ตัวตรงเนี้ย ตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันมีความหนืดมากนะครับ เราก็หมุนไขเข้าไป หมุนเข้าไปให้ตัวตัวเหล็กตัวนี้ครับ เนี่ยมันผลักลงมาข้างล่าง พอ มันผลักลงมาข้างล่างเยอะๆเนี่ย มันก็จะไปบีบ ตัว มันก็จะไปบีบตัว ลูกล้อตรงนี้นะครับ มันทำให้ฝืดมากยิ่งขึ้นนะครับ มันแล้วแต่ความชอบนะ แต่ของผมอ่ะไม่ชอบลื่นมากนะครับ ผมก็เลยหมุนเข้าไปนิดนึงนะครับ ส่วนไอตัวแผ่น แผ่นตัวเนี้ย แผ่นที่สองเนี่ย แผ่นตัวเนี้ยครับ เอาไว้ ขันเข้าไปเหมือนกัน มุมมุมตรงเนี้ยครับ จะไปขูดกับตัว เฟืองด้านลูกล้อตรงนี้ด้านใน พอเวลาเราโยกสติ๊กอะครับ พอเวลาเราโยกสติ๊กอะมันจะรู้สึกเป็นขั้นบันไดนะครับ ตึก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 ขึ้นไปประมาณนี้นะ แต่ผมไม่ชอบนะครับ ผมก็เลย ปรับให้มันอยู่บ้านด้านบนสุดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ไอ้เจ้าปัญหาของผมเนี่ย คือว่ามันมีฝุ่นเข้าไปอยู่ในตัว ตัวสติ๊กเนี่ย มันทำให้ตัวเซ็นเซอร์นะครับ มัน มันมีปัญหาเนาะ ผมก็เลยจะต้องทำความสะอาดมันนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ไอตัวแท่งตรงเนี้ย เพื่อนๆ ตัวแท่งตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเป็นแม่เหล็กกันดูดิ เป็นแม่เหล็กนะครับ ถ้าเวลาเราขณะที่เราฝึกอยู่นะครับ เราควรที่จะระวังไม่ให้ตัวฝุ่นนะครับ เข้ามาตัวเข้ามาในตัวของตัวรีโมทนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย มันอ่านค่าเพี้ยนได้นะครับ มันก็อาจจะทำให้ลำเราเกิดอุบัติเหตุได้นะ ตรงนี้ก็ ก็ควรระวังไว้นะครับ ข้างในควรจะสะอาดนะ ครับ ไหนๆผมก็ได้แกะตัวรีโมทมาแล้วนะ ผมก็จะใช้ จาระบีนะครับ หล่อลื่นตัวลูกปืนสติ๊กหน่อยนะครับ เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาหล่อลื่นตัวลูกปืนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ใส่แค่นิดเดียวพอนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆอย่าขันแน่นเกินไปนะครับ เพราะว่า บนล่างเนี่ยที่มันประกบเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ มันไม่ใช่อลูมิเนียมนะ เอาแค่พอตึงๆมือนิดนึงนะครับ พอแล้ว โอเค ขยับขยับหน่อย โอเคครับ แล้วก็ประกบเข้าไป โอเคครับ ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยครับ <laughs> อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำในแกนนี้ โอเค ประกบเข้าไปเหมือนเดิม โอ้โห ลื่นๆเลยครับ ลื่นๆเลย เอ่อ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมจะใส่ตัวจาระบีเข้าไปเนี่ย คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่า เพราะเวลาเราโยกสติ๊กอะครับ ถ้าเรารู้สึกแบบมันเหมือนกับมันมีเสียงอะ พอมันโยกนิดนึงแล้วมันมีเสียงฟึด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 เนี่ย แสดงว่ามัน ตัวจาระบีมันอาจจะแห้งแล้วนะครับ เราควรจะเติมไปนิดนึงนะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แค่นิดเดียวพอ โอเคครับ ลื่นปลื้ด ลื่นปลื้ด โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบกลับเข้าไป ส่วนฝั่งนี้นะครับ ไหนๆก็ มาละก็แกะซะเลย ไม่ต้องเยอะ อัดจาระบีต่อ แกนนี้เสร็จละ เดี๋ยวเรามาแกนนี้ดีกว่า คือสติ๊กหนึ่งข้างเนี่ยมันจะมีลูกปืนอยู่ทั้งหมด สี่ตัวนะครับ ถ้าเราแกะลงมา ถ้าเราแกะออกมาทำความสะอาดแล้วเนี่ย เราก็ใส่จาระบีเข้าไปด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยว เอ่อ ตรงนี้ก็ต้องใส่จาระบีนะครับ ตรงแกนเหล็กสองจุดเนี่ยครับ แต่ว่ามันมีอยู่แล้วนะ ผมก็เลยไม่ใส่เพิ่มนะครับ โอเคอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ ตรงนี้ เออดูมันแห้งๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมใส่เพิ่มหน่อย เสร็จละ เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ ยึดน็อตพอหลวมๆนะครับ ไม่งั้นมันจะประกอบได้ไม่พอดีนะครับ เพราะตอนท้ายๆเนี่ยเราต้อง ขยับให้มันลงล็อกอีกทีหนึ่ง ใส่ไม่ให้ตัวแผ่นบอร์ดเนี่ยมันหลุดออกมาก่อนนะครับ โอเค น็อตตัวสุดท้าย ครับ ขั้นตอนต่อมาผมจะต้องประกอบตัวสาย ลำโพงเข้าไปก่อนนะครับ โอเค ใส่ลำโพงต่อเข้าไปแล้วนะครับ ต่อไปสายแพรนะครับ ตัวนี้ เล็งให้ดีนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปเบาๆ ใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปนะครับ มันจะมี mark ขาวๆอยู่นะครับ ตำแหน่งของตัวแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวผมเล็งก่อน แล้วก็กดลงไปนะครับ ผมก็จะต่อ สายไฟเข้าไป โอเค เรียบร้อย
Welcome to Tango two. Acro mode. Landing mode on.
โอเค smooth แล้วครับ โอเค ตอนแรกมันดิ้นเลยนะครับ เนี่ยคันเร่งอ่ะ ผมดันไปห้าสิบใช่ไหม แต่ตัวลำอ่ะมันดีดขึ้นไปร้อยเองเลยครับ ทั้งที่ผมดันแค่ห้าสิบเนี่ย แต่ตอนนี้นิ่งแล้วครับ มาเราประกอบตัวฝาหลังกัน แล้วก็น็อต ทั้งหมดหกตัวนะครับ ประกอบกลับเข้าไป โอเค อืม เดี๋ยวผมจะต้องแคลใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแคลกันต่อนะครับ
Three, two, one. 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 Three, two, one.
โอเคครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ก่อนจะจากกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายก่อนนะครับว่าข้อควรระวังนะ จากประสบการณ์ของผมที่ผมใช้ตัว TBS Tango ทู ตัวนี้มานะครับ ข้อควรระวังมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เวลาเราจะวางรีโมทนะครับ เราไม่ควรตั้งเสาแบบนี้ แล้วก็วางไว้กับโต๊ะหรือพื้นนะครับ เนี่ย เนี่ยถ้าตั้งแบบเนี้ย ไม่โอเคนะครับ มันจะทำให้ตัว ข้อต่อเสา มันมีโอกาสที่มันจะแตกหักแล้วร้าวได้นะครับ ถ้าเกิดโชคร้ายหน่อยก็อาจจะหักเลยนะครับ ก็ต้องไปซื้อใหม่นะ ตัวนี้ก็พันกว่าบาทนะครับ ค่อนข้างมีราคาอยู่นะครับ แล้วข้อควรระวังต่อมานะ คือเวลาที่เราไปเล่นกลางแจ้งนะครับ โดยใช้รีโมทตัวนี้ เราควรที่จะ พยายามไม่ให้ฝุ่นนะครับ มันเข้าไปในตัว gimbal ตัวนี้ อย่าพยายามให้ฝุ่นมันเข้าไปนะครับ เพราะว่าพอเวลาฝุ่นเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันอ่านค่าผิดพลาด แล้วถ้าเกิดโชคร้ายหน่อยลำก็อาจจะ หมุนเคว้งแล้วก็ตกลงมาได้เลยนะครับ ฉะนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราจะดูเช็คแค่ลำอย่างเดียว เราควรที่จะเช็คตัวรีโมทด้วย แล้วก็หมั่นทำความสะอาดด้านในด้วยนะครับ แกะออกมาเป่าลมสักนิดนึงนะครับ ก็จะทำให้เราบินอย่างปลอดภัยขึ้นเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ